โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยจัดงานสัปดาห์วิชาการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย ได้จัดให้มีกิจกรรมวันวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับเกียรติจากอดีตอธิการบดี อธิการรินี เซอร์วีจินี นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟ นางสาวสิริพรจันอยู่ คณะกรรมการ ร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะครู นักเรียน และชมรมผู้ปกครองโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิชาการ เพื่อเป็นการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง ภายในกิจกรรมจัดให้มีการแสดงความสามารถของนักเรียน ในระดับชั้นต่างๆ โดยแบ่งเป็นซุ้มความรู้ตามความถนัดของนักเรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่ม เช่น การสืบสานวัฒนธรรม งานฝีมืองานประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุที่เหลือใช้มาทำเป็นชิ้นงานที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ การแสดงความสามารถของเด็กระดับชั้นอนุบาล และการใช้วิทยาศาสตร์มาทำชิ้นงานที่สามารถสร้างรายได้ โดยภายในงานจัดให้มีการแข่งขันคณิตศาสตร์คิดเร็วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันตอบปัญหาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมถึงการแข่งขันการสะกดคำของนักเรียน สาธิตการจัดดอกไม้สด สำหรับบรรยากาศสัปดาห์วิชาการในครั้งนี้เต็มไปด้วยข้อมูลและการแสดงความสามารถ รวมถึงทักษะในการนำเสนอด้านต่างๆ ที่ได้จากการเรียนรู้ ซึ่งเป็นกิจกรรมสัปดาห์วิชาการที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยจัดขึ้น เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ความสามารถของนักเรียนให้กับผู้ปกครอง ให้ได้รู้ถึงการพัฒนาการของบุตรหลานตนเอง สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย